สรุปประเด็นข่าวสำคัญวันนี้ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง พลเอกสุจินดาคราประยูร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบเก้า และอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบก ได้ถึงแก่อสัญกรรม อย่างสงบ โดยโรคชรา ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พลเอกสุจินดาเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเหตุการณ์รัฐประหารพศ สองห้าสามสี่ และเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ พศ สองห้าห้า สอง สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงต้องจับตา แม้ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจะเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้ว ยังคงต้องมีการเฝ้าระวัง และเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต โดยกองทัพภาคที่สองได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมการอย่างเป็นระบบ ขณะที่ทางการกัมพูชายังคงยืนยันที่จะตรึงกำลังทหารในพื้นที่อธิปไตยของตน สาม ศาลออกหมายจับวอร์ม อดีตผู้สมัครสกพรรคไทยสร้างไทย พร้อมพวกรวม สี่ คน พัวพันแก๊งค้าบุหรี่ไวไฟล็อตใหญ่มูลค่า เก้าสิบ ล้านบาท